นะ สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่จังหวัดนครสวรรค์อำเภอชุมแสง อันนี้ตำบลโคกหม้อใช่ไหมครับตำบลโคกหม้อนะ
ค่ะ
เรามาเยี่ยมทีมงานนะครับของเราที่ทานโพลีน่าเคดีนะครับ เดี๋ยวเรามารู้จักกับพี่เขาเลย อันดับแรกคือพี่พาแนะนำตัวเองนิดนึง
ชื่อยุพาเกตจีนจ้ะ
ครับ ที่นี่อยู่ที่ไหนครับพี่พา
บ้านท่าจันทร์ตำบลโคกหม้ออำเภอชุมแสงจ้ะ
โคกหม้อ จังหวัด
นครสวรรค์จ้ะ
นครสวรรค์เนาะครับ แล้วก็ พี่ที่อยู่ตรงกลางคือ
วิเชียรสอนผันครับ
ครับ เป็นอะไรกับพี่พา
ก็เป็นพี่น้องกัน
เป็นพี่น้อง
ครับ
ครับ พี่เชียนเป็นพี่
ครับ
ครับ พี่พาเป็นน้อง
ค่ะ
ครับนะทีนี้ที่เรามาก็คือว่า พี่เชียนนะครับป่วยนะ แล้วก็มีโรคประจำตัวนะแล้วก็ทานโพลีน่าเคดีแล้วดีขึ้นมากเลยนะครับ ยังเห็นได้ชัดทีนี้เดี๋ยวเรามาถามว่านะพี่พามาแนะนำพี่ชายเนี่ยให้ทานโพลีน่าเคดีเนี่ยนะพี่เชียนเป็นอะไรมาก่อนครับเดี๋ยวต้องถามพี่พาก่อนเนาะ
คือดูจากอาการแกเบลอหมอบอกว่าเลือดข้น แล้วก็เดินเหมือนจะเฉยๆก็เลยให้ทานจ้ะ
ทานโพลีน่าเคดีนะ
ค่ะ
ครับ พี่เชียนเป็นอะไรนะพี่พาตอน
เป็นเลือดข้นแล้วก็ความดันโลหิตสูง
เลือดข้นเหรอ ความดันโลหิตสูง
แล้วก็หมออีกหมอนึงบอกว่าเลือดในเลือดอะไรน้ำในหูไม่เท่ากัน
อ๋อที่หมอบอกมาอย่างนั้น
จ้ะ
ครับ แล้วไปหาทั้งหมดกี่หมอนะ
3 หมอจ้ะ
สามหมอ หมอก็ให้
หมอบอกไม่เหมือนกันสักหมอนึง
ครับ แล้วก็ยังไงต่อ หมอก็ให้ยามาทาน
หมอให้ยามาทานเจ้าตัวบอกไม่รู้จะกินของหมอไหนเลย
กินไม่ถูก
กินไม่ถูกเลยบอกหมอบอกอาการไม่เหมือนกันสักโรคนึง
ครับนะ พี่เชียนนี่คือพี่ชายพี่พาเนาะครับ
จ้ะลูกพี่ลูกน้องกัน
ครับ พี่เชียนเนี่ยนะเป็นอะไรนะที่ว่าเลือดหนืดเลือดข้นเป็นมากี่วันครับพี่พา
เลือดข้น ที่เห็นอาการผิดปกติคือ 3-4 วันเลยก็เลยรีบแนะนำเลย
เหรอแล้วพาไปหาหมอก่อน
เขาพาไปหาหมอ
อ๋อ
แต่หมอบอกไม่ตรงกับที่เราคิด
อ๋อครับนะ
ก็เลยบอกเอาเคดีเฮ้ยบอกว่าจะช่วยได้ว่าไง
เคดีก็คือนี่ใช่ไหมพอลีน่าเคดีเนี่ยนะ
ใช่ ค่ะ
ครับ แนะนำให้พี่เชียนทาน
ค่ะ
ครับนะ แล้วก็ทีนี้ช่วงที่นำให้พี่เชียนทานเนี่ยนะตอนนั้นพี่เชียนเนี่ยอาการเป็นยังไงบ้าง
ค่อนข้างแย่เหมือนกันครับตอนนั้น
แย่ของพี่เชียนเนี่ยเป็นขนาดไหนครับ
ครับ คือ ทรงตัวก็ไม่ค่อยอยู่เหมือนกันตอนนั้นครับคอยจะ แบบโงนอะโงนแล้วเซ
ล้ม
เดินถึงก็ล้มก็ได้
อ๋อแบบเดินนี่ล้มเลยเหมือนเราไม่มีเรี่ยวแรงเงี้ยใช่ไหม
เดินแล้วล้มครับ เกิดวูบวาบงั้นนะ พอเดินไปก็จะเกิดวูบ
อ๋อ อืมครับ
แล้วก็ เนี่ยแฟนเขาให้ ไปลักซื้อมาให้
ครับอ๋อไปลักซื้อพอลิน่าเคดี
ไปลักซื้อครับครับครับ
จากพี่พามาให้พี่เชียนทาน
ครับ
ครับนะตอนนั้นพี่เชียนเป็นถึงขนาดที่ว่านะ7 วันนี่ถือว่าเป็นเยอะเลย
เยอะ
มือก็เขียนหนังสือไม่ได้ด้วยใช่ไหมครับเหมือนไม่มี
เกือบ จะไม่ได้แล้วครับเกือบจะไม่ได้
สั่นอะ สั่น
แขนมันแบบแข็งไปหมดแล้ว หมายความว่าแขนมัน
แขนนี่ไม่มีแรง
ครับ
แต่เหมือนกับสมองได้สั่งงานได้แต่นี่เขียนหนังสือไม่ได้
สั่งงานได้แต่แขนเขียนหนังสือไม่ได้
โอ้เป็นขนาดนั้นเลยกี่วันนะที่เป็นสัก7 วันเหรอ
ประมาณ7 วัน
พอ 7 วันปั๊บรู้เลย
ประมาณ
ดูแล้วผิดมากๆเลยภายใน7วันเนี่ยดูผิด
มันเร็วมากเลยเนาะ อ๋อ
อาการผิดเยอะมาก
อืม
จากที่เราเคยคุยกันเอ๊ะทำไมผิดเยอะ
อืมแต่ถ้ากว่าพี่เชียนเป็นใหม่ๆเนี่ยก็คือเดินในหกล้มด้วยใช่ไหมพี่เชียน
มีเซแล้วครับมีเซมีหกล้มเลย
อืม
ต้องเก่งมากๆ
ครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับพี่พาแนะนำพอลิน่าเคดีให้พี่เชียนทานเนี่ยนะ ทานยังไงบ้าง
ให้ทานกับน้ำอุ่นครึ่งแก้ว
อืม
1ฝาเช้าเย็นเลย
ครับ หนึ่งฝาเช้าเย็นเลย
เพราะว่าดูจากแม่แล้วแม่กินเช้าฝาหนึ่งเนี่ยแม่90เนี่ยแม่ยังไหวอะแล้วพี่ชายแค่50กว่าๆไม่ถึง60เนี่ยน่าจะไหวเช้าเย็น
อ๋ออ๋อคุณแม่พี่พาก็ทานพอลิน่าเคดีอยู่ด้วยอ๋อพี่พาเชื่อมั่นว่าเคดีเนี่ยดี
ใช่จ้ะ ดี
เลยได้กล้าแนะนำให้พี่ชาย
ใช่
ครับ นะแนะนำพี่ชายทานเนี่ย
ให้เช้าเย็นเลย
เช้าเย็นก็คือเช้าหนึ่งฝา
เย็น1ฝาเลย
เย็นหนึ่งฝาทราบข่าวว่ากิน3 วันพี่เชียนเป็นยังไงนะ
หน้าบวม
หน้าออกบวม
หน้าบวม
หน้าออกบวมนิดหน่อยครับ
แล้วพอหน้าบวมปั๊บใจหายไหม
กลัวกลัวไปบอกคนอื่นบอกใครจะซื้อต่อกูมั่งวะ
พี่เชียนว่าอย่างนั้นเลยชักเสียใจไม่ดีแล้ว
กลัวกลัว
แล้วส่วนพี่พาล่ะ
ก็บอกเขาบอกไม่ต้องกลัวแล้วกินต่อไป
ให้กินต่อไป
กินต่อไป
แล้วพี่เชียนเชื่อ
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวดูอีกหน่อยสิสักอาทิตย์หนึ่งก่อนถ้ามันไม่ลดแล้วเดี๋ยวจะโทรไปถามเขาให้แบบนั้น
ครับเอาแล้วทีนี้ยังไงต่อ
ก็มันลดมันหน้ามันไม่บวมก่อนที่จะถึงอาทิตย์
อ๋อ
เขาก็เลย
คืออาการเริ่มดีขึ้น
ดีขึ้นไม่บวมไม่อะไรเขาก็กินต่อ
อ๋อ
คือแต่หน้ามันบวมอะแต่ร่างกายมันดีจิตใจมันดีแล้วก็ สุขภาพคล้ายๆมันดีขึ้นมากอะ ทำให้เราพลิ้วขึ้นตัวเบาขึ้นอะไรขึ้น
อืม อืม
แล้วก็
ครับ
ทานมาเรื่อยๆ
พอหลังจากอาทิตย์หนึ่งพอดีขึ้นใครเข้ามาถามมาขายไหมเล่าไม่ขาย
ถามว่าขายไม่เล่าคือถามว่าพอลิน่าเคดีขายต่อไหม
ขายต่อขายต่อไหม
ครับ
แล้วพี่เชียนบอกว่า
พูดเล่น
ก็ยัง <laughs> ไว้ก่อน
ไม่ขาย
ไว้ยังไว้ก่อนไม่ขายเพราะเริ่มทานดีแล้ว
<laughs> บอกว่า
นะครับเอาผมถามความรู้สึกและประทับใจของส่วนตัวของพี่เชียนเองเลยนะ
ครับผม
ที่ทานพอลิน่าเคดีเนี่ยประทับใจอะไรบ้าง
คือมันก็หลายอย่างนะครับเช่น ทานไปแล้ว ก็แค่มันทำให้สุขภาพเราสบายขึ้น
ครับ
เนื้อตัวสบายขึ้น
ครับ
แล้วก็ ทุกๆอย่างก็แลดูดีนะกำลังแล้วก็
ทานข้าวได้
ทานข้าวได้
อืมเมื่อก่อนเห็นว่าเบื่ออาหารเลยตอนที่เป็น
เบื่อเลยครับเบื่อมากๆ
พอหลังจากทานเคดีไปแล้ว
รู้สึกจะมาไม่มีอะไรจะกินอีกแล้ว
<laughs> ทานข้าวอร่อยขึ้นนะทำให้ปรับสมดุลร่างกายมากขึ้นนะครับนะ
คงกินมากไป
แล้วก็ในส่วนตัวพี่เชียนเองเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่า มีนะ เพื่อนหรือว่าคนที่รู้จักนะหรือว่าคนอื่นที่เขามีความอะไรเหมือนความดันสูงด้วยใช่ไหม
ครับผม
แล้วก็เลือดข้นด้วยเนี่ยเป็นแบบพี่เชียนเนี่ยนะ
ครับ
อยากแนะนำอะไรให้เพื่อนเราได้ทานบ้างสำหรับคนที่ไม่มั่นใจ
ก็ แนะนำเพื่อนไปมั่งแล้วนะครับเนี่ย
เนี่ยนะ
ครับเขาก็ ทานไปเขาก็บอกว่ารู้สึกว่า จะดีขึ้นแต่ผมเมาว่ะ
อืม
มันบอกว่าคล้ายๆว่าจะเมายา
อืม จะเมายา
จะเมายา
ก็คือช่วงปรับร่างกายนะครับนะทำให้ปรับสมดุลของร่างกาย ครับแต่ตอนนี้เนี่ยพี่เชียนถือว่าเดินเหินได้คล่องเลย
โอ้ยสบาย
จากเมื่อก่อนเดินเซเซ
เดี๋ยวนี้วิ่งครับ
วิ่งเลยอ่ะ
อ่า
พี่เชียนลองเดินโชว์สักรอบได้ไหมเนี่ยเดินไปแค่นี้พอแค่มอเตอร์ไซค์นะวันนี้ผมถ่ายวิดีโอด้วยลองดูสิ
เดี๋ยวถ่ายวิดีโอก่อน
ครับ เมื่อก่อนเดินเซเซเลยใช่ไหมอ๋อตอนนี้สบายครับลองยกโป้สิพี่เชียนว่ายกโป้เนี่ยแน่นอนไหม <laughs> ครับเยี่ยมเลยถ้าอย่างนั้นขอบคุณพี่เชียนมากนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ